สมุทรศาสตร์เบื้องต้นและการจัดการทรัพยากรชายฝั่ง ถ้าพูดถึงคำว่าสมุทรศาสตร์ สมุทรศาสตร์คือศาสตร์ที่ศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับทะเลและมหาสมุทร ทั้งคุณสมบัติน้ำทะเล กระแสน้ำ คลื่น น้ำขึ้นน้ำลง สิ่งมีชีวิตในทะเล ธรณีวิทยา พื้นท้องทะเล รวมถึงบรรยากาศที่มีผลกระทบต่อทะเล โดยสรุปคือการศึกษาระบบทะเลทั้งหมด เพื่อความเข้าใจและการจัดการทรัพยากรทางทะเลที่ยั่งยืน สมุทรศาสตร์คือระบบสำคัญของโลก หน้าที่หลัก คุมพื้นที่ 70% ของโลก ผลิตออกซิเจนถึง 50% ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดบนโลก ควบคุมสภาพอากาศของโลก เป็นแหล่งอาหาร เศรษฐกิจ และเส้นทางขนส่ง แผ่นเปลือกโลกทวีป แบ่งได้ 7 แผ่นได้แก่ แผ่นยูเรเซีย แผ่นอเมริกาเหนือ แผ่นอเมริกาใต้ แผ่นอินเดีย ออสเตรีย แผ่นแอฟริกา แผ่นแอนตาร์กติก แผ่นอาหรับ แผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรจำนวน 7 แผ่นได้แก่ แผ่นแปซิฟิก แผ่นทะเลฟิลิปปินส์ แผ่นนัสกา แผ่นสโกเชีย แผ่นอวนเดฟูกา แผ่นโคโคส และแผ่นแคริบเบียน โครงสร้างชั้นเปลือกโลก เปลือกโลกชั้นนอกสุดธรณีภาคประกอบด้วยเปลือกโลกและเนื้อโลกส่วนบนสุดที่แข็งตัวแตกออกเป็นแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่น ฐานธรณีภาค ชั้นใต้ธรณีภาค เป็นเนื้อโลกที่ร้อนและมีความหนืดสูง คล้ายพลาสติก ทำให้แผ่นเปลือกโลกสามารถเคลื่อนที่ไปด้านบนได้ เนื้อโลกส่วนใหญ่ของชั้นโลกที่อยู่ใต้ฐานธรณีภาค ขอบเขตแผ่นเปลือกโลก 1. ขอบเขตเคลื่อนที่ออกจากกัน 2. ขอบเขตเคลื่อนที่เข้าหากัน 3. ขอบเขตเคลื่อนที่ผ่านกัน 4. การหาความร้อนในเนื้อโลก วัฏจักรวิลสัน 1. การเปิดมหาสมุทรทำให้เกิดรอยแยกและแอ่งร่องทรุด 2. การปิดมหาสมุทร มหาสมุทรเริ่มปิดตัวเมื่อแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรเริ่มมุดตัวลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกอื่น เกิดแนวร่องลึกและภูเขาไฟ แอ่งมหาสมุทรส่วนที่เหลือปิดตัวลงเรื่อยๆ การชนกัน ทวีปสองทวีปชนกันอย่างรุนแรงทำให้เกิดการยกตัวของเปลือกโลกและสร้างเทือกเขาและเขาขนาดใหญ่ จากภาพเป็นวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงของแผ่นเปลือกโลก ช่วงเปิดมหาสมุทรเกิดรอยแยกขยายของทวีป ระยะเสถียรของทวีป ทวีปเสถียรแผ่นทวีปนิ่งไม่มีการแยกหรือการมุด ก่อเกิดเป็นคราตอนหรือ stable platform แอ่งจมบนตัวทวีปเสถียรเกิดเป็นแอ่งทรุดเล็กน้อย ก่อรูปเป็นแอ่งตะกอนกว้าง ระบบการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรทั่วโลก กระแสน้ำในมหาสมุทรทั่วโลกเกิดจากการทำงานร่วมกันของ 1. ลมประจำถิ่นและลมประจำฤดู ผลักดันให้ผิวน้ำไหลเป็นวงกลมขนาดใหญ่ 2. ความแตกต่างของอุณหภูมิและความเค็มทำให้น้ำหนาแน่นต่างกัน เรียกว่าการไหลเวียนแบบเทอร์โมเฮไลน์ 3. การหมุนของโลกทำให้ทิศทางกระแสน้ำเบนไปตามซีกโลกเหนือใต้ ผลรวมของทั้งหมดนี้ทำให้เกิดสายพานลำเลียงในมหาสมุทรที่เคลื่อนย้ายความร้อน สารอาหาร และพลังงานรอบโลก ส่งผลต่อภูมิอากาศ การกระจายสิ่งมีชีวิตในทะเล และสภาพภูมิอากาศของภาคต่างๆ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ